ครับผมสวัสดีครับ ยันต์ชาแนลครับครับยันต์ชาแนลวันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับมาเนี่ยเมนูกับข้าว สุดยอด สุดยอดเมนูเลยครับวันนี้นะ วันนี้ยันต์ชาแนลมี น้องวัวครับ หกงัวครับ ก็ สุดยอดของเมนูเลย หกงัวใหม่ๆเลยครับ เดี๋ยวเราเอาไปต้มต้มแล้วก็เอามา ซอยซอยได้ยำนะครับ วันนี้จัดเมนู ยำน้องวัวครับ ครับผมเดี๋ยวมาติดตามกันเนาะขั้นตอนวิธีการทำด้วยนะครับ วัตถุดิบเขาก็มี น้องวัวนะครับหกงัวเนาะ ตามด้วยพริกลาบพริกลาบนะครับ ข้าวคั่ว ใบมะกรูดนะครับใบมะกรูด ตะไคร้ ข่า ผักชีต้นหอม และก้มก่อผักอีตูนะครับ ผักไผ่หอมดวน นี่ครับวัตถุดิบของมิตรอี้ครับง่ายๆครับ แต่ทุกอย่างก็มีความสำคัญนะครับขาดอย่างใดอย่างหนึ่งมาได้นะครับพริกลาบ ข้าวคั่วตะไคร้นะครับ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับมาครับเดี๋ยวเรามาจัดเมนู ยำฮกงัวสูตรพริกลาบ ภาคเหนือ มาครับเชิญติดตามครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ต้มน้ำ เดือดเดือดรอเลยนะครับ น้ำน้ำเดือดเดือดรอแล้วก็ เอามาตุบตะไคร้นะครับ ข่า ข่าใส่หลายๆน่าจะได้เนาะบางๆขอบางๆนะครับ เขาจะเกี่ยวกินข่าด้วย ยันต์ชาแนลจะเป็นคนที่มักข่าขนาดไหนครับ ต้มข่าไก่นี่ว่าขอข่าเยอะๆอยู่ว่ะ นี่ครับ เอาละ เดี๋ยวเราซอยต่ำใส่ตัวพริกลาบเปาะมันสักหน่อยเพิ่มความหอม นี่ครับตอนนี้เขาก็ต้มน้ำรอไว้แล้วนะครับน้ำร้อนน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราเอาตะไคร้กับข่าเข้าใส่เลยครับ ลงไปแบบช้าๆสวยงามครับสวยงามข่าตะไคร้ตามด้วยน้องวัว เทลงไปเลย สวยงามนี่ครับ กับนี้เขาก็ต้มละไว้นะครับให้มันเปื่อยก่อนน่าจะประมาณสัก สามสิบสี่สิบนาทีนะครับ สำหรับคนฟันดีเนาะถ้าคนฟันบ่ดีก็เพิ่มไปสักน้อยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาซดน้ำครับ ซดน้ำเมนูยำน้องวัวสูตรพริกลาบภาคเหนือ ครับผมท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ยันต์ชาแนลโดยการกดติดตามกันนะครับ สำหรับ พี่น้องท่านผู้ชมที่เป็นกำลังใจให้เดิมอยู่แล้วก็ขอขอบคุณนักๆขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณบัดได้แบบนี้อย่างฮื้อนะครับ นี่ก็ กำลังใจที่จะพัฒนาส่วนเมนูเด็ดๆมาให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ กดแชร์ แชร์ไปนักๆหลายๆซัมเมอร์ครับ นี่ครับเมนู ยำน้องวัว เดี๋ยวเราต้มแล้วไปประมาณสี่สิบนาทีครับเดี๋ยวมาปะกันครับ ครับผมตอนนี้เขาก็ต้มได้เวลาประมาณสักสามสิบนาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดพอกันนะครับ เดือดสบุนสบุน นี่ครับเมนูยำน้องวัว น้องวัวน้องวัว อ่าเด้อเดี๋ยวยำใส่พริกลาบนะสดน้ำมันฮ้อนครับ นี่ครับปะเจอพอไข่ภาษาเหรอ นี่ห้องไข่ภาษาครับ ปุ๊กไงไงปุ๊กไงไงพอดออือพอไข่ภาษาดอ เป็นรูปเป็นรูปปะเกี่ยวงัดงัดงัดมะครับ น้ำลายแตกครับน้ำลายแตกครับเตรียมกับข้าวกับป่าเดี๋ยวมานั่งกินข้าวด้วยกันครับ ครับผมระหว่างที่เรารอต้มน้องวัวนะครับ รอต้มน้องวัวเราก็ มาซอยนะครับซอยผัก ซอยผักป้อมต้นหอม ผักไผ่หอมดวน ถ้าใครชอบผักอะไรอย่างเพิ่มเติมก็เอามาซอยใส่ได้ครับ ซอยไว้เรียบร้อยนะครับ ผักชีฝรั่งสมะเหมือนกันครับ ลาบข้าวคั่ว เดี๋ยวเขาจะทอด ทอดพริกแห้งนะครับเอาไว้กับนะครับ ก็ตัวเหมาะเด็ดขาดครับ มาครับเอามาซอยน้องวัวครับ นี่ครับตอนนี้น้องวัวเขาก็ได้ตีแล้วครับเขาตักผักละไว้สกกำนะครับ นี่ครับเอาละไว้สกกำมือมันหายห้อนนะครับให้มันเย็นๆกันเดี๋ยวเราไปซอยนะครับ สุดยอดครับเมนูนี่เด็ดขาดครับ มาเด้อครับจะเข้ากับป่ามัน นี่ครับ สุดยอดสุดยอดครับ เมนูน้องวัวยำน้องวัว มาครับเดี๋ยวเรามาซอยน้องวัวกันครับ ไข่เคี่ยวบดีกับซอยตีนน้อยๆนะครับ ยันต์ชาแนลเล่นตีนใหญ่ๆเลยครับเตับเปิบเลย นี่หน่วยภาษา น้ำลายแตกล้อแล้วครับ สุดยอด ของกินล้ำอยู่ที่คนมักนะครับ ยันต์ชาแนลมักขนาดเด้อยำน้องวัวเนี่ยนะ สมัยยำน้อยเลี้ยงงัวนะครับ ถ้างัวจะเกิดลูกนี่ต้องตื่นตั้งแต่ตีสามนะครับมานั่งเฝ้านะครับนั่งเฝ้าหกงัวครับ คนเฒ่าบนว่าถ้าเขาบันนั่งเฝ้ามันก็ กิน หกตัวเก้าอีวะ นี่ครับตินหนาๆใหญ่ๆครับ สุดยอดสุดยอด มันร้อนมันร้อน เหมาะเหมาะเหมาะเด็ดขาด สุดยอด สุดยอดบักเต้ จนแฟนกินแฟนก็ว่าบ่กินนะครับนางเอกช่องเขา เปิ้นบ่เคยกินนะครับเขาในกินแต่ยำน้อยนะครับเรียกว่าเหมาะเลยแล้วกันนะครับ เป็นยังครับบ่บังคับกันเนาะ กินล้ำอยู่ที่คนมักครับ ดีเหมือนกันจะได้บ่เปียง ฮ่าฮ่า นี่ครับสุดยอด ก็ไปดีครับ ไปดีไปงาม ยอดสุดยอด นี่ครับตอนนี้เขาก็ซอยเรียบร้อยครับ เมนูยำน้องวัว ยำน้องวัวยำน้องวัวซอยเรียบร้อยครับพัดเด้อ เอาหน่วยภาษาเด้อ เหมาะเด็ดขาดครับ เตรียมข้าวนึ่งๆ ห้อนๆ อุ่นๆก็ได้เตรียมไว้รอเลยครับ โอ้ยเหมาะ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  นี่ครับ น้องวัวที่เขาซอยเขาซอยเรียบร้อยแล้วเอามาต้มถึงสักรอบครับต้มมันร้อนๆเดี๋ยวเขาจะได้สดน้ำมันร้อนนะครับ พริกทอดพริกทอดก็โรยลงไปเลยนะครับต่อไปเป็นขั้นตอนการปรุงรสครับมาเลยครับ เกลือเล็กน้อยนะครับ ผงนัวรสดีนะครับใส่ลงไปเลย พริกลาบ กับข้าวคั่วนะครับ ตามกันลงไปเลยนะครับ โอ้ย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 น้ำลายแตกครับน้ำลายแตก หิวหิวหิว พริกลาบนะครับ ตามด้วยข้าวคั่วนะครับ ใส่เบาหน้ามันข้นนะครับต้องใส่นักล่ำเนาะ หมอข้นๆครับ ก็ ต่อไปก็คนครับคนให้เข้ากัน นี่ครับ วันนี้เรามีพริกทอดโรยนะครับ ลูกโดดครับลูกโดด ตามด้วยผักที่ซอยไว้นะครับ มาเลยเดี๋ยวซดน้ำมันฮ้อนครับเมนูยำน้องวัว นี่ครับใส่หมดเลยครับ คนๆครับสุดยอดนี่เด็ดขาด เรียบร้อยครับ โอ้ยน้ำลายแตกรอแล้วครับ ข้าวนึ่งมันฮ้อนนะครับ มาครับมากินข้าวด้วยกันครับยำน้องวัว ครับผมสวัสดีครับยันต์ชาแนลครับ ครับผมยันต์ชาแนลในคลิปนี้เมนูยำน้องวัวนะครับ พร้อมวิธีขั้นตอนการทำนะครับมาครับมากินข้าวด้วยกันครับนี่ครับ เอ้ย หน่วยภาษา มาครับมาครับหิวจัดแล้วครับ กินข้าวด้วยกันครับกินหอมตำม่วนครับแล้วขอจอนนะ ไปสดน้ำ กับข้าวนึ่งนะครับมาครับมาครับ ยังร้อนๆอยู่เลยครับ ครับครับ เออตินไงตะปับตะปับสาใจครับมาเด้อครับ หนุ่ม หนุ่มลิ้นเด้อนะ